I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อเมืองเบียร์ยืนยันนะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นพร้อมขายเลรอยซาเน่ให้กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับถ้าหากได้ราคา เก้าสิบ ล้านยูโร อัปเดตรายงานข่าวความเคลื่อนไหวนะครับในดีลการย้ายทีมของเลรอยซาเน่ปีกตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่ณตอนนี้นักเตะรายนี้ได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลแบบเต็มตัวแล้วนะครับและไม่ใช่เพียงแค่ข่าวลืออีกต่อไปแล้วนะฮะ และที่สำคัญทางด้านของสื่อชื่อดังก็มีความน่าเชื่อถือนั้นต่างก็ออกมาเล่นข่าวการเชื่อมโยงระหว่างเลรอยซาเน่กับลิเวอร์พูลแบบไม่เว้นแต่ละวันฉะนั้นก็ทำให้หลายฝ่ายต่างออกมาตั้งข้อสังเกตว่าดีลการย้ายทีมในครั้งนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริง โดยล่าสุดนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นทางด้านของสปอร์ตบิลนะครับก็ได้ออกมาให้ข่าวที่น่าสนใจล่าสุดโดยกล่าวว่า แล้วตอนนี้ลีรอยซาเน่อดีตปีกทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้รายนี้กำลังรอข้อเสนอที่เป็นสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวจากทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกว่าจะมีการยื่นเข้ามาหาตัวของเขาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหรือหลังจบฤดูกาลนี้หรือไม่เพราะถ้าหากว่าเมื่อถึงตอนนั้นไบเยิร์นมิวนิกยังไม่ยอมยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ไม่กับตัวเขาพิจารณาแล้วแล้วก็นักเตะรายนี้นะฮะก็พร้อมที่จะเปลี่ยนเส้นทางอาชีพการแข่งขันของตัวเองโดยการย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆและมีความมั่นคงในอาชีพการค้าแข่งกับต้นสังกัดใหม่และลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ลีรอยซาเน่สนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวโดยสำนักข่าวรายนี้ยังรายงานต่อไปนะครับว่าดูเหมือนว่าณตอนนี้นั้นทางด้านของสโมสรไบเยิร์นมิวนิกได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าทีมของพวกเขานั้นก็พร้อมที่จะขายเลรอยซาเน่ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และต้องตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้เอาไว้ที่ เก้าสิบ ล้านยูโรแน่นอนนะครับว่าลิเวอร์พูลสามารถยื่นข้อเสนอตามจำนวนค่าตัวดังกล่าวนี้เข้ามาได้ถ้าหากว่าพวกเขานั้นสนใจโดยลีรอยซาเน่นะครับนั้นย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะกลับไปค้าแข่งกับไบเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรซึ่งแน่นอนว่าการขายลีรอยซาเน่ออกจากทีมในราคา เก้าสิบ ล้านยูโรนั้นมันก็จะทำให้ทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นได้กำไรจากดีลนี้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวแต่ถึงนั้นนะครับทางสปอร์ตบิลก็มองว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องคิดหนักสำหรับดีลนี้ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะคว้าตัวลีรอยซาเน่มาร่วมทีมดีหรือไม่นั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ลีรอยซาเน่นั้นรับค่าเหนื่อยอยู่กับทางไบเยิร์นมิวนิกมโหฬารถึง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าตัวที่แพงกว่าโมเมดซาลาห์เสียอีกและก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่มีทางยอมจ่ายค่าเหนื่อยระดับสูงขนาดนี้ให้กับลีรอยซาเน่อย่างแน่นอนเพราะถือได้ว่าเป็นนักเตะที่เพิ่งย้ายมาใหม่และค่าเหนื่อยของเขานั้นก็ทำลายเพดานค่าเหนื่อยของสโมสรไปมากดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลสนใจที่จะคว้าตัวเลรอยซาเน่เข้าสู่ทีมจริงๆแล้วก็ ทีมเจรจาก็คงต้องทำการต่อรองขอให้ลีรอย ซาเน่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อให้เหมาะสมกับเพดานค่าเหนื่อยของลิเวอร์พูลแน่นอนครับว่าถ้าหากเป็นแบบนี้มีหรือที่ลีรอย ซาเน่จะยอมลดค่าเหนื่อยของเขาลงมาทั้งๆที่อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกตัวของเขานั้นก็สุขสบายดีอยู่แล้วดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเมื่อถึงช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดทำการลิเวอร์พูลจะจริงจังกับดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้มากแค่ไหนนะครับ พอจอยยืนยันว่าเจอเกนคล็อปกำลังเจอกับเรื่องปวดหัวกับการจัดตัวผู้เล่นเกมพบกับเอเวอร์ตันในวันเสาร์นี้หลังนักเตะตัวจริงหลายคนนะครับไม่พร้อมสำหรับเกมในนัดนี้นะฮะ สโมสรลิเวอร์พูลครับกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับเกมทีมอังกฤษนัดเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่สนามแอนฟิลด์นะครับ และถือได้ว่าเกมในนัดนี้จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกคู่แรกของสัปดาห์หลังจบช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับโดยจะมีการแข่งขันกันในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ นาฬิกาตามเวลาประเทศอังกฤษหรือเที่ยงครึ่งนั่นเองและจนถึงณตอนนี้ก็ดูว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังพบกับเรื่องที่น่าปวดหัวอีกครั้งหลังจากที่มีนักเตะได้รับบาดเจ็บมาจากเกมทีมชาติหลายคนโดยเฉพาะแอนดี้โรเบอร์สันที่จะไม่ได้ลงสนามในเกมนัดนี้เป็นที่แน่นอนแล้วรวมไปถึงนักเตะที่โดนใบแดงในช่วงก่อนนี้อย่างเคอร์ติส โจนก็ไม่มีชื่อในเกมนัดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะกำลังอยู่ในช่วงชดใช้โทษแบน โดยล่าสุดนะครับทางด้านของพอจอยสายข่าววงในของลิเวอร์พูลและเดอะไทม์ก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าณตอนนี้อาการบาดเจ็บของแอนดี้โรเบอร์สันนั้นถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับสำหรับลิเวอร์พูลณเวลานี้ และก็เป็นไปตามคาดว่าในตอนนี้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังปวดหัวกับการเตรียมจัดทีมผู้เล่นที่จะลงสนามพบกับเอเวอร์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกคู่แรกในวันเสาร์นี้เป็นอย่างมากนะครับนั่นเพราะถือได้ว่าเอเวอร์ตันของกุนซือชอนไดค์นั่นคือทีมที่ไม่สามารถประมาทพวกเขาได้ ใช่มันชัดเจนแล้วว่าแอนดี้โรเบอร์สันได้รับบาดเจ็บหนักและลงเล่นไม่ได้และอาจจะร้ายแรงถึงขั้นต้องผ่าตัดในขณะที่กองกลางดาวรุ่งอย่างเคอร์ติสโจนนั้นก็กำลังชดใช้โทษแบนนัดที่สองจากทั้งหมดสามนัดและที่แย่ไปกว่านั้นก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดันลงสนามให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาครบเก้าสิบนาทีเต็มในเกมคู่เช้าวันพุธซึ่งแน่นอนว่าเขาจะมีเวลาเพียงแค่สามวันเท่านั้นก่อนที่เกมในนัดถัดไปจะเริ่มต้นขึ้นอีกทั้งตัวของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นต้องบินไปไกลข้ามทวีปเพื่อกลับมาที่สโมสร ดังนั้นตัวของนักเตะรายนี้จะมีการเหนื่อยล้าติดตัวกลับมาด้วยอย่างแน่นอนและมันก็จะส่งผลร้ายที่จะทำให้แม็กอลิสเตอร์ไม่สามารถลงสนามได้ในเกมพบกับเอเวอร์ตันในวันเสาร์นี้ ในขณะที่ตัวนักเตะรายอื่นอย่างดาร์วินนูเยสที่ทำได้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ในเกมที่ชนะบราซิลไป สองศูนย์ ขณะเดียวกันนะครับนักเตะรายอื่นอย่างดาร์วินนูเยสที่ทำหนึ่งประตูและหนึ่งแอสซิสต์ในเกมฝังทีมชาติบราซิล สองศู นย์ รวมไปถึงนักเตะอย่างหลุยส์ดิอาร์ตที่เป็นอีกสองนักเตะที่อยู่ในโซนอเมริกาใต้เช่นเดียวกันกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็น่าจะพบกับความเหนื่อยล้าและปัญหาทางด้านสภาพความฟิตที่ไม่แตกต่างกัน และถ้าหากสมมุติว่านักเตะโซนทวีปแอฟริกาอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดาร์วินนูเยสและหลุยส์ดิอาร์ตทั้งสามคนนี้ไม่พร้อมสำหรับการลงสนามในเกมวันเสาร์นี้แล้วก็ลิเวอร์พูลก็จะต้องพบกับปัญหาใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ โดยตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถสรุปอะไรได้ว่าจะมีนักเตะคนไหนบ้างที่พร้อมสำหรับการลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปและเชื่อได้ว่าทางเจเก้นคล็อปนั้นนะครับจะรอดูสภาพความฟิตของนักเตะทุกคนก่อนที่จะตัดตัวผู้เล่นในวันศุกร์นี้ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะได้เห็นลิเวอร์พูลในสภาพทีมที่เราไม่เคยรู้จักลงสนามพบกับเอเวอร์ตันในวันเสาร์นี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเลยนะฮะ โรมาโนยืนยันนะครับความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อจามาสมูเซล่านั่นเป็นเรื่องจริงและเดี๋ยวนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ มีรายงานข่าวด่วนล่าสุดที่เพิ่งออกมาแบบสดๆร้อนๆนะครับที่ดูเหมือนว่าณตอนนี้ข่าวการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับจามาสมูเซล่ากองกลางดาวรุ่งระดับโลกของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั้นอาจจะไม่ใช่ข่าวลือและเป็นข่าวเล่นๆอีกต่อไปแล้วนะฮะเมื่อทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังให้ความสนใจที่จริงจังในการย้ายทีมของจามาสมูเซล่าและมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางด้านสโมสรไบเยิร์นมิวนิกพิจารณาในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ โดยเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของสปอร์ตบิลนะฮะสื่อสิ่งพิมพ์กีฬาชื่อดังของเยอรมนีก็ได้มีการนำเสนอข่าวระบุว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังเตรียมที่จะแย่งชิงตัวจามัสมูเซล่าไปจากไบเยิร์นมิวนิกและแม้ว่ากองกลางตัวรุกทีมชาติเยอรมนีในวัย ยี่สิบ ปีรายนี้จะเป็นที่หวงแหนของไบเยิร์นมิวนิกเป็นอย่างมาก แต่ก็ดูว่ามีเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่กำลังทำให้ตัวของจามัสมูเซล่านั้นไม่พอใจและกำลังมองหาโอกาสในการย้ายไปค้าแข้งกับต้นสังกัดใหม่ และกำลังมองหาโอกาสนะครับในการย้ายไปค้าแข้งกับต้นสังกัดใหม่โดยเฉพาะการที่โทมัสทูเคิลกุนซือทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกไม่ค่อยได้ใช้งานนักเตะรายนี้มากเท่าไหร่นักและมักจะใช้ผู้เล่นรายอื่นๆที่มีอายุมากกว่าและมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งในการส่งลงสนามเป็นผู้เล่นตัวจริง ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้ตัวของจามัสมูเซล่าไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเท่าไหร่นักในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดครับทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาให้ข่าวที่น่าสนใจแบบสุดๆผ่านทางช่อง YouTube Channel ของตัวเองโดยเขากล่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นนะฮะกำลังให้ความสนใจในตัวของจามัสมูเซล่าอย่างจริงจังและพวกเขาก็สนใจในตัวนักเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ก็ไม่สามารถยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้เพราะทางไบเยิร์นมิวนิกยืนยันว่าจะไม่มีทางขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมโดยเด็ดขาดและก็ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่กำลังให้ความสนใจแต่ยังรวมไปถึงสโมสรชื่อดังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ และเชลซีต่างก็แสดงความสนใจอยากจะได้ตัวดาวรุ่งพรสวรรค์สูงรายนี้ไปร่วมทีมเป็นอย่างมาก โดยปัญหาสำคัญที่สุดณตอนนี้ทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นยังไม่สามารถเคลียร์ให้เสร็จสิ้นได้ก็คือการต่อสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมให้กับจามัสมูเซล่าหลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขานั้นกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก และที่ผ่านมานั้นตัวของเขาก็ได้รับการแจ้งแผนงานจากทางด้านของโอลิเวอร์คานและฮาซานซาลิฮันมิซิตอดีตสองผู้บริหารของสโมสรไบเยิร์นมิวนิกมาตลอดแต่เมื่อทั้งสองคนนี้ได้ลาออกไปแล้วนั้นทำให้ณตอนนี้การต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางจามัสบูเซล่า ยังเป็นเรื่องที่อยู่กลางอากาศและตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับการต่อสัญญาให้กับนักเตะรายนี้และคาดการณ์ว่าอย่างน้อยน่าจะต้องรอจนกว่าทางไบเยิร์นมิวนิกจะได้ตัวผู้บริหารคนใหม่เข้ามาแทนที่ของโอลิเวอร์คานและฮาซันซิลิฮันมีสิทธิ์เสียก่อนเรื่องดังกล่าวจึงจะสามารถดำเนินการและเดินหน้าต่อไปได้แต่ไม่น่าจะใช่ในเร็วนี้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นในตอนนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้สโมสรอื่นๆที่อยากจะได้ตัวจามัสมูเซล่าไปร่วมทีมนั้นได้เข้ามายื่นข้อเสนอที่จูงใจให้กับนักเตะรายนี้ เพราะอย่างที่บอกไปก็คือตัวของเขานั้นไม่ได้ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงเรื่องสัญญาฉบับใหม่ที่ยังไม่คืบหน้านั้นทำให้ณตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้ก็มองว่าอยากที่จะย้ายทีมเพื่อให้อนาคตของตัวของเขานั้นมั่นคงมากกว่านี้ ดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสของหลายๆทีมนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ในการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวกองกลางดาวรุ่งที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในโลกณเวลานี้ไปร่วมทัพนะฮะ เดอะค็อปเลิกจิ้นเบลลิงแฮมเปรยเล่นให้กับมาดริดอีกสิบห้าปี ไม่ขอไปไหนแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับที่พยายามพายเรือรักระหว่างเทนต์อเล็กซานเดอร์โนกับจูดเบลลิงแฮมให้มาลงเอยในเครื่องแบบเดียวกันยังถิ่นแอนฟิลด์อันมีต้องฝันสลายเมื่อมิดฟิลด์วัยบรรลุนิติภาวะเปรยว่าเขาต้องการเล่นในกับต้นสังกัดเรอัลมาดริดต่อไปอีก สิบถึงสิบห้า ปี จูดเบลลิงแฮมนะครับผลงานเด่นในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่แซงชนะทีมชาติอิตาลี สามหนึ่ง เมื่อวานนี้ทั้งเลี้ยงอย่างสง่างามไปล่อเอาจุดโทษนำสู่การตีเสมอแอสซิสต์ให้กับมาคัส แรชฟอร์ดยิงแซงจนสปอร์ตเมลตัดคะแนนให้ เก้า คะแนนจากเต็ม สิบ ความเจ๋งนี่เองทำให้เดอะค็อปยิ่งอยากเห็นจูดเบลลิงแฮมมาร่วมงานกับผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปในเมื่อสนิทกับเทนต์รองกัปตันทีมลิเวอร์พูลแล้ว แถมยังเป็นเด็กใต้ความรุนแรงของจอร์แดนเฮนสันอดีตกัปตันทีมหงส์แดงแต่เรื่องจริงปวดใจเสมอนะครับจูดเบลลิงแฮมชิงออกตัวตัดรอนว่ายากมากที่จะกลับมาค้าแข้งในอังกฤษในเวลาอันใกล้เพราะเขามองภาพตัวเองลดแล่นยังถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวต่อไปอีกร่วมทศวรรษ ผมค่อยๆดีขึ้นทุกครั้งที่เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ เบลลิงแฮมเปิดปากผ่าน Channel สี่ มันคือค่ำคืนที่ดีมากๆสำหรับเราแต่หากย้อนกลับไป สองถึงสาม ปีก่อนทุกคนคงจำกันได้เกมพบกับอิตาลีมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างตอนที่เล่นที่เวมบลีย์สเตเดียมในนัดแพ้นัดชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบ นะครับคุณต้องการเห็นความก้าวหน้าเสมอทีมชาติอังกฤษไปถูกทางและเป็นชนะที่สำคัญสำหรับเรา ส่วนตัวรักผลงานฟุตบอลที่เล่นออกมาณนาทีนี้เทรนเนอร์ระดับสโมสรผู้จัดการทีมทีมชาติเปิดอิสระแก่การเล่นให้กับผมแบบเห็นว่าเหมาะสม การติวเข้มเรื่องวิธีการเล่นในกรอบเขตโทษทำมาเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนแล้วตอนนี้ลุล่วงวิชาเต็มกระเป๋าอยากใช้ความกระหายนี้ลงเล่น คงเพราะตัวเองอยากย้ายไปร่วมงานกับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวมหาศาล หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์เลยต้องโชว์ของให้คุ้มค่าไม่ว่าประตูหรือแอสซิสต์หรือผลงานเพื่อพาทีมเก็บชัยที่นั่นเป็นสโมสรที่ผมอยากจะปักหลักไปอีก สิบถึงสิบห้า ปีของชีวิตรักการอยู่ที่นั่นเจ้านายคาร์โลอันเชลติอีกคนที่เหมือนเคยพูดทำนองเดียวกันว่าตำแหน่งที่เล่นในทุกวันนี้เหมาะแก่ผมปฏิทินฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เบลลิงแฮมมีส่วนร่วมกับ สิบหก ประตูกับการลงเล่น สิบสาม เกมให้กับทีมชาติยิง หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์ใน สาม เกมล่าสุดและกับสโมสรเรอัลมาดริดยิงไป สิบ ประตูกับ สาม แอสซิสต์ใน สิบ เกมนะฮะโหดจริงๆ แก้ไขคำพูดจอร์แดนเฮนเดอร์สันรับเงินเป็นหนึ่งในปัจจัยเลือกไปเล่นซาอุสื่อสารผิด จอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์ของอัลอิติฟักระบุเงินคือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตนไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเพราะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่คนสนับสนุนกลุ่มรักร่วมเพศและสิทธิมนุษยชนแบบตนไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกองกลางของอัลอิติฟักบอกว่าเงินเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตนเลือกย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียโดยที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดของตัวเองเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเฮนเดอร์สันเลือกที่จะบอกลาลิเวอร์พูลและย้ายไปเล่นในย่านตะวันออกกลางและเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเงินมันไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ตนเลือกย้ายไปเล่นที่นั่นเลยซึ่งมันก็ทำให้หลายคนไม่เชื่อและบอกว่าเขาเสแสร้งเฮนเดอร์สันเองนะครับให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่อังกฤษชนะอิตาลี สามหนึ่ง ว่าเมื่อเรื่องราวสองเดือนก่อนผมให้สัมภาษณ์ไปครั้งหนึ่งและบางอย่างที่ถูกนำไปเสนอนั้นอาจจะไม่ได้ออกมาในแบบที่ผมตั้งใจที่จะสื่อจริงๆตัวอย่างอย่างชัดเจนของเรื่องนั้นก็คือการที่ผมบอกว่าไม่ได้ไปที่นั่นเพราะเรื่องเงินล้วนๆคือต้องบอกว่าเรื่องเงินน่ะมันไม่ใช่เหตุผลเพียงอย่างเดียวที่ผมอยากไปเล่นที่นั่นซึ่งมันแตกต่างกันอย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับการบอกว่าผมไม่ได้ไปเล่นที่นั่นเพราะเรื่องเงินแม้แต่นิดเดียว ดาวเตะชาวอังกฤษเชื่อด้วยกันว่าการที่ตนซึ่งมีแนวคิดสนับสนุนกลุ่มรักร่วมเพศและสิทธิมนุษยชนไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียมันน่าจะช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้บ้างหลังจากซาอุดิอาระเบียมีชื่อเสียงไม่ดีเท่าไหร่นักในสองด้านนั้นจนทำให้ก่อนหน้านี้มีคนตำหนิจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ตัดสินใจไปเล่นในลีกของชาติดังกล่าวผมคิดว่าการมีคนอย่างผมที่มีแนวคิดแบบนั้นไปเล่นอยู่ในลีกซาอุดิอาระเบียมันจะมีแต่ส่งผลให้เกิดเรื่องดีๆนะก่อนที่ผมจะไปเล่นในลีกซาอุนะหลายคนรู้ดีว่าผมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือของคนกลุ่มไหนบ้างจุดยืนของผมมันจะไม่เปลี่ยนแปลงเพียงแค่ผมย้ายไปเล่นในฟุตบอลในประเทศอื่นหรอกและพวกเขาก็ไม่เคยสั่งผมสักครั้งเดียวว่าห้ามผมทำบางอย่างหรือห้ามพูดอะไรก็ตาม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบแปด ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ